ข่าวนี้เป็นข่าวเตือนภัยให้กับพี่น้องชาวบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี และพี่น้องชาวปลวกแดง จังหวัดระยองซึ่ง มันเป็นเขตติดต่อกัน นะครับ ไอ้แก๊งลักทรัพย์เนี่ย มันสารภาพหมดเปลือกเลยมันบอกว่า ล็อกคอ รถก็เอาผมไม่อยู่ นะแล้วก็บอกวิธีต่างๆในการเลือกที่จะลัก รถจักรยานยนต์เนี่ย ว่าจะเอารถรุ่นไหนอะไรแบบไหน นะครับ แต่มันก็เป็นการ ท้าทาย การทำงานของเจ้าหน้าที่ภายใต้แกนนำของพันตำรวจเอกอเนกศักดิ์ทองอยู่ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อวินและพันตำรวจโทสมคิดยานพัฒน์ รองผู้กำกับการสืบสวน สถานีตำรวจภูธรบ่อวิน แล้วก็ชุดทำงานของพันตำรวจโทวีระ วัฒนาณรงค์ชัย สารวัตรสืบสวนบ่อวินแล้วชุดสืบสวนเนี่ยมันเป็นการท้าทายการทำงานของเขา เหตุการณ์นี้เนี่ย มันเกิดเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมา ประชาชนพี่น้องชาวบ่อวินเนี่ยเขาเข้ามาแจ้งความต่อสถานีตำรวจภูธรบ่อวิน ว่าจักรยานยนต์ของตนเนี่ยหายไปเมื่อคืน นะครับ มาแจ้งความตอนเช้าประมาณแปดโมงเนี่ย ตำรวจเขาทำงานกันแล้ว พอมาแจ้งความเนี่ยมันไม่ได้มีคันเดียวครับ มันเริ่มมีผู้เสียหายทยอยเข้ามาแจ้งความกันเรื่อยๆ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 นะฮะ จน ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ต้อง เร่งระดมกำลังกันทำงาน นะครับก็ไปหาทำการสืบสวนสอบสวนไล่กล้องวงจรปิดมันไปไหนอะไรยังไงไอ้โจรแสบเนี่ยนะฮะ สรุป ไปพบหลักฐาน ตามกล้องวงจรปิดและไล่ไปจนเจอ ไอ้ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ย ชื่อว่านาย สิทธิชาติหรือ เจ้าเอ็มเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดปี อยู่ที่เขตหมู่หนึ่งตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีแล้วก็นายบันทิต หรือไอทิศเนี่ยอายุสามสิบห้าปี อยู่ที่หมู่แปดตำบลหนองนกทาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ที่ บริเวณโกดังถนนบ้านแกลก ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ไปพบของกลาง รถตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีเทา ที่ใช้ในการก่อเหตุนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับ ในรถแล้วก็จะนำไปชำแหละขายหรืออะไรก็ว่ากันไปอีกทีนึง แล้วไปพบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหาย รุ่นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหมายเลขทะเบียนเก้าห้าหนึ่งจังหวัดระยองจำนวนหนึ่งคัน แล้วก็ไปพบรถยี่ห้อ Honda รุ่นเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ทะเบียนสองกไก่ตปตักหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดจังหวัดสกลนครอีกหนึ่งคัน รถจักรยานยนต์ Honda รุ่นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ทะเบียนสองกไก่กไก่เก้าห้าสี่สี่จังหวัดสุรินทร์อีกหนึ่งคัน และรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่นเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ทะเบียนหนึ่งกไก่เก้าสามห้าศูนย์เก้าจังหวัดสุรินทร์อีกหนึ่งคันนะครับ คันสุดท้ายเป็นรถยี่ห้อ Honda รุ่นเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ เหมือนกันทะเบียนหนึ่งกไก่ฮอนฮุกเจ็ดแปดห้าสองเชียงรายหนึ่งคัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้แจ้งหายไว้เมื่อวันที่เก้าเวลาประมาณแปดนาฬิกานะครับ แล้วไปเจอไอ้พวกหมวกกันน็อกแผ่นป้ายทะเบียนอีกเพียบนะฮะ ก็ไปจับกุมได้ที่บริเวณโกดังร้างถนนบ้านแกกสี่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ใช้เวลาสามชั่วโมง ไปรวบไอ้โจรแสบนี้ได้คาที่พักนะครับอ่ะต้องขอชื่นชมอันนี้เป็นผลงานต้องขอชื่นชมนะฮะแล้วคราวนี้ไอ้โจรเนี่ยมันรับสารภาพว่ามันใช้วิธีการเลือกลักรถจักรยานยนต์เนี่ยแบบไหนยี่ห้ออะไรบ้างมันบอกว่าหนึ่งมันจะเลือกเฉพาะปีใหม่ๆเป็นรุ่นเวฟร้อยยี่สิบห้า ร้อยสิบ ร้อยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสองสถานที่ที่เลือกก็คือห้องแถวห้องพักตลาดรถล็อกคอเนี่ยไม่สามารถป้องกันมันได้เลยไอ้โจรบอกกระจอกมากครับถ้าล็อกคอผมบิดแป๊บเดียวนะเรียบร้อยเสร็จผมนะฮะ แต่ รถที่ ล็อกล้อ ล็อกดิสเบรกเข้าไว้เนี่ยล็อกโซ่เข้าไว้เนี่ยมันเอายากนะ มันเอายาก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะเวลาเรา จอดรถไว้เนี่ย ในหอในบ้านพักในบ้านเช่าหรือในบ้านเรือนอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ล็อกโซ่แล้วยังไม่พอต้องล็อกดิสเบรกด้วย มันจะทำให้ขโมยเนี่ย มันลักยากขึ้น นะครับล่าสุดก็ รับสารภาพหมดเปลือกนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการ จับกุมตัวส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย โดน ติดคุกยาวห้าคันเนี่ยนะครับ มันมีเสียงสัมภาษณ์ของมันด้วยเดี๋ยวไปฟังกัน นะครับ
ครับ
เอ่อโดนโดนของบ่อวินใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเอ็มเอามาหมดกี่คันละที่โดนบ่อวินจับ
เอามาห้าคันครับ
ห้าคัน เอ่อพี่จะถามเอ็มนะนี่เป็นการช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือเป็นการป้องกัน
ครับ
ป้องกัน ที่จะโดนถูกโจรกรรมรถจักรยานยนต์อีกทีนึงเป็นการช่วยช่วยเหลือเนาะพวกน้องๆที่อาจจะโดน
ครับ
เปิดโอกาสให้กับคนร้ายที่มาทำการลักทรัพย์ พี่อยากถามเอ็มว่าเอ็มเนี่ย วิธีการเลือกหรือวิธีการเอาเอ็มเลือกยังไงเลือกรถเลือกสถานที่ยังไง
ผม จะเลือกรถจากปีของรถครับ
ปี ถ้าเป็นปี
ถ้าเป็นปีผมจะเน้นพวกปีใหม่ๆครับเช่นร้อยสิบปีร้อยยี่สิบสาม
อ่า
ร้อยยี่สิบห้าปีร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่ขึ้นไปเนี่ยครับ
อ่าอ่า อ่าอ่าโอเคแล้วก็สถานที่
สถานที่ส่วนมากที่ผมจะเลือกจะเป็นพวกห้องแถวหรือห้องพักครับ
โอเค
หอพักครับ
อ๋อที่ไม่มีคนอยู่อะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วรั้วต้องมีไหม
รู้ว่ามันมีหรือไม่มีไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่ประตูเขาได้ปิดได้ล็อกประตูหรือเปล่าล็อกประตูทางเข้าหอทางเข้าครับ
อ๋อล็อกล็อกประตูหอหรือไม่ใช่ไหมแล้วรถอะรถเลือกวิธีการยังไงถ้าเขาล็อกคอนี่สามารถป้องกันได้ไหม
ใช่ครับ ล็อกคอไม่สามารถป้องกัน ผมได้ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าล็อกคอผมสามารถถีบคอให้คอมันหักได้ครับ
แล้วแล้วทำไงต่อ
แล้วก็เข็นออกมาต่อตรงออกเลยครับ
รถรถที่เราจะไม่เอาเลยเวลาเราไปเจอเราเราจะไม่เอาเลย ทำไง
รถที่รถที่ผมจะไม่เอาก็คือ
หรือ
ใส่ที่ล็อกดิสหรือล็อกโซ่กับล้อไว้ครับ
อ๋อก็คือถ้าเป็นรถพวกนี้เราจะไม่เอาเลย
ใช่ครับ
อันดับแรกพอเราไปเดินเจอรถเราทำไงก่อน
แต่ก่อนผมเดินเข้าไปจับคอดูครับว่าล็อกหรือเปล่าแล้วก็ก้มดูที่ล้อครับว่าล็อกดิสหรือล็อกโซ่หรือเปล่า
อ๋อ ถ้าล็อกก็คือไม่เอาเลย
ถ้าล็อกคือไม่เอาครับ
อ๋ออืม แล้วก็ต่อสายตรง
ครับ
ถูกไหม เรามีอะไรจะฝากกับประชาชนไหมชาวบ้านในการป้องกันการโจรกรรมรถไหม
ก็ ก็ถ้าใครไม่อยากโดนขโมยโดนขโมยรถก็ช่วยล็อกล็อกล้อหรือ ล็อกดิสกันด้วยนะครับผมขอโทษจริงๆผมขอโทษจริงครับ
โอเคนะนี่เป็นการน้องมันสำนึกผิดเนาะแล้วก็เป็นการช่วยสังคมในการป้องกันไม่ให้เกิดการโจรกรรมรถอีกเนาะ
บอลบ้าน ทีวี
สนับสนุนข่าวโดย